เอาละครับวันนี้ pb อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมอ่าก็จะเห็นกันได้นะครับว่าตอนนี้มีซีรีส์ดาคิวปิดนะครับไม่รู้ว่าเคยลงเซิร์ฟไทยหรือยังแต่ว่าก็เป็นซีรีส์ที่มาในประจำสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็จะมีกล่อง super super bomb ข้างในก็จะมีหนึ่งล้าน point นะครับก็เกิดถ้าเกิดว่าใครแบบอยากสุ่มอยากลุ้นหนึ่งล้าน point ก็จัดไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นปืนเก่าๆที่เคยลงมาแล้วนะส่วนมากนะครับอย่างที่คนดูเห็นเลยนะครับ อ่าข้างใน นะในคลังก็ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็มีนะครับนี่ครับเปิดโอนย้ายตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับใครที่อยากกลับมาเล่นอยากเล่นรหัสค่ายเก่าหรืออยากเล่น ไอ ดี ค่ายเก่าจากค่าย Garena เนาะก็คือ นี่ครับเขาเปิดให้โอนย้ายนะครับ จากค่าย Garena มาสู่ค่ายปัจจุบันนะครับเขาเปิดให้ย้ายอีกครั้งแล้วนะครับผมก็คือหมดเขตสามสิบเอ็ดตุลาคมสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้คุณต้องแชร์แล้วคุณต้องบอกเพื่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้มาบ่อยๆนะครับผมนี่ครับวิธีการโอนย้ายเนี่ยก็กดลิงก์คลิกได้ที่เพจ Point Blank Thailand นะครับนี่ครับเปิดให้โอนย้ายนะครับวิธีเขาก็มีสอนมีบอกหมดเลยนะครับตรงนี้นะ อ่าผมก็คงไม่ต้องสอนหรอกเพราะว่าเขาสอนแล้วนะครับแล้วเขาก็คงสอนดีกว่าผมด้วยนะครับแต่แต่แต่คลิปนี้นะครับคุณดูคงเห็นภาพปกคลิปและเห็นชื่อคลิปกันอยู่แล้วนะครับมีปืนมาใหม่นะครับที่เรียกได้ว่าแม่งโคตรเจ๋งนะครับ เขาชื่อปืนอะไรนะ Honey badger ใช่ไหม <laughs> ออกเสียงถูกป่ะ Honey badger ป่ะเออนั่นแหละนะครับ Honey badger นะครับเป็นปืนที่ กำลังจะมาใหม่ในเซิร์ฟไทย เร็วๆนี้นะครับและนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าปืน Honey badger นะครับผมอย่างที่ก็ดูเห็นเลยนะครับมันมีขนาดเล็กนะครับผมแน่นอนนะครับที่มันมีขนาดเล็กเพราะว่ามันเป็นปืนกลเบานั่นเองนะครับผม และปืนตัวนี้นะครับมี silencer นะครับผมและที่สำคัญเลยคือเป็นปืนที่ใช้ ในกฎแข่งได้นะครับอ่าเป็นปืนที่ใช้ในกฎแข่งได้นะครับผมและเป็นปืนตัวเดียวเลยนะครับ เออที่ใช้ในกฎแข่งได้เก็บเสียงนะครับเป็นปืนเก็บเสียงตัวเดียวที่ใช้ในกฎแข่งได้นะครับผมอ่า และนะครับผมมีความคล่องตัวสูงนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนกลเบาเนาะอย่างที่คนดูเห็นนั่นแหละนะครับอ่าและ damage ของมันเนี่ยเด่นมากนะครับสามสิบสองนะ damage อยู่ที่สามสิบสองนี่มันเยอะกว่าปืนกลเบาทั่วไปเลยนะเอาจริงๆนะครับ fire rate อยู่ที่เก้าสิบสองความแม่นยำอยู่ที่ห้าสิบ End speed อยู่ที่เก้าสิบสอง V recoil อยู่ที่สี่สิบแปด Head recoil อยู่ที่สี่สิบเอ็ดกระสุนอยู่ที่สี่สิบห้านัดนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวสีทองนะครับด้วยความเป็นปืนสีทองเนาะด้วยความเป็นปืนซีรีส์ทองนะครับกระสุนเนี่ยมันก็ต้องเยอะแน่นอนนะครับแต่ถ้าตัวดั้งเดิมเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่สามสิบนัดหรือเปล่าอันนี้เป็นการคาดเดาผมนะแต่ตัวเนี้ย Honey badger ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวดั้งเดิมมันเป็นตัว ซีรีส์สีทองนะครับอ่าแล้วก็นะครับอย่างที่คนดูเห็นแหละอันนี้เป็นค่าระยะของมันหรือเปล่าน่าจะเป็นค่าระยะบางผลมันเนาะอ่าอยู่ที่ห้าสิบนะครับยังไงก็ตามนะครับปืนตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้คนดูได้ดูกันนะครับโอเค เดี๋ยวฉายาผมจะเล่นเป็นแบบนี้ก่อนละกันเนาะไม่ใช่ฉายาควบคุมแรงถีบไม่ใช่ฉายาลั่นแต่ลองเล่นแบบนี้ไปก่อนถ้ามันอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปปรับเปลี่ยนฉายากันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปหาห้องลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปครับ นี่ครับนี่คือเจ้าตัวปืน Honey badger นะครับนี่ครับอยู่ในเกมแล้วเป็นยังไงต่อนี้มีการขยับไม้ขยับมือนะครับ อย่างที่คุณดูเห็นเลยนะครับผมนี่อ่ะฟังเสียงหน่อยสิ เฮ้ยเสียงมันไม่เหมือนเดิมปะ โอ้ยนี่คลิกย้ำๆนะครับ อันนี้อะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอเล่นก่อนเดี๋ยวก่อนสิแหมเดี๋ยวแบ่งให้เล่นอยู่แล้วโอ้ my god อุ้ยดีว่ะ โอ้แต่การเข้าสโคป เป็นแบบเนี้ย ก็ดีนะเนี่ยชอบ <laughs> ที่พูดอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรก็ดีนะเนี่ยชอบไม่มีอะไร อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น กระสุนสี่สิบห้านัดครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย สน โอ้โหปืนมันแรงอะเนาะ ปืนมันแรงอะเนาะ ดูสิ โอ้ปืนแรงอะเนาะ โอ้แป๊บเดียวหายครับ เจ็บเจ็บเจ็บเหรอเจ็บเหรอ เอชอตยูโนโอแต่หัวผมเด้งว่ะ ดูอะยอด โอ้โหโอ้ยโป่งน้ำโอ้โป่งน้ำ นี่ครับ มาเดี๋ยวเราลองแบบ วิ่งไปยิงดูนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนกลเบาเนาะ ปล่อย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 ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน อือแต่มันเข้าหัวไง เป็นปืนที่ ลูนหัว ก็ดี อัดตัวก็ดีครับ จริงๆ เขาอาจจะไม่สู้พวกปืน เอส เอส สาม เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด ที่มาก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าปืนพวกนั้นมันเป็นพวกปืนเอ่อไรเฟิลจู่โจมอะเนาะอ่ามันก็ต้องยิงแรงกว่า แต่ว่าปืนนี้เป็นปืนกลเบาที่มี damage สามสิบสอง ผมมองว่ามันเยอะมากเลยนะ ในสายปืนกลเบาอ่ะ จริง ผมมองว่ามันเยอะมากเลยนะครับ และผมมองว่าตอนนี้ผมหาไม่เจอแล้ว นายเอาปะล่ะ <laughs> นี่ไง นี่อ่ะ คือปืนแม่งแบบ คือปืนสุดยอดมากเลย <laughs> อันนี้พูดจริงอะฮะอันนี้มันเป็น deathmatch warm ขำๆ test ปืนให้คนดูดูแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องนี้ผมจะเล่นได้ไหมเนาะว่าด่านนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับคนดู อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากจริงๆมันเดินไปทางไหนได้บ้างเนาะ แต่ทางที่ดีเดินกลับเพื่อนดีกว่านะครับ เฮ้ยอย่ายิงเล่นดิ ตกใจเลย <laughs> เนี่ยครับเมื่อกี้ โอ้โหดูกูดู เฮ้ยหายเลย เห็นป่ะ แป๊บเดียวหายเลยครับ มันเกินไป นี่สินะ Honey badger ไว้นายลงคลังเดี๋ยวฉันจะมารับตัวนาย <laughs> เออ ใครยิงเล่นวะ คำถามคือเขาอยู่ไหนวะ <laughs> อ๋ออยู่บ้านโถใช่ไหม เออเขาวนกลับมาบ้านเขาวนกลับมาบ้าน แต่อย่างที่ผมบอกจริงๆนะถ้าอยากให้ปืนนี้นิ่งก็ ใส่ฉายาครับ โอ้ เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้จะจบเลย เรียบร้อยเกมจบไปเฮ้ยจะดีอ่ะคือ คนดูเห็นป่ะ ที่ผมเล่นเมื่อกี้ คือตอนที่ผมยิงอ่ะโอ้โหคือมันเป็นปืนกลเบาเนาะ มันก็แบบ ปืนมันเบา มันลั่นเร็ว เออมันลั่นเร็วถูกไหมเป็นปืนกลเบาแต่มันลั่นเร็วแล้วตอนที่เข้า scope อ่ะ ตอนที่เข้า scope อ่ะคือ มันจะลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับเพราะว่าในตรงนี้เขามีบอกนะนี่เห็นไหม ใช้ scope ซูมเพิ่มอัตราความแม่นยำลดแรงดีดลดความเร็วเคลื่อนที่เออมันทำให้ด้วยความที่ลดความเร็วเคลื่อนที่อ่ะผมสำหรับผมอ่ะมันไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อเสียผมมองว่ามันเป็นข้อดีด้วยซ้ำมันทำให้เราเนี่ยยิงได้นิ่งขึ้นนะครับเออ หรือบางคนอาจจะมองว่าเป็นข้อเสียก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ ดูดิ เมื่อกี้เมื่อกี้เสียเปรียบนั่นอะ โอ้โหเฮ้ยเขาเจ็บแล้ว เจ็บแล้วเนี่ย โอ้โหทีเจ็ดเจ็ดเข้าหัว โอ้ my god โอ้โหแล้วแม่นด้วยนะตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ปืนใหม่ยังยังแบบ ยังปรับตัวไม่ทันยังปรับตัวไม่ทันตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ นะครับก็ตอนนี้ทางช่องแชททางซ้ายก็ตื่นเต้นปืนใหม่นะครับทุกคนอยากรู้ว่าไอ้ปืนตัวนี้มันเป็นยังไงก็นะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ มาดูแล้ว มารายงานตัวด้วยนะครับผมเนชอตอยู่โนปืนดีคุณภาพดี แต่คนเล่นแม่งยิงไม่โดน แต่ดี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 จริงผมผมไม่ปั่นเลย อ่ะดีป่ะล่ะเนี่ย เห็นไหมเล่นดีๆก็เล่นได้ครับ เล่นดีๆผมก็เล่นได้ ไปถึงเอ่อตัวผมอะเล่นดีๆปืนมันก็ดีได้นะครับแต่ ผมเดินว่าระเบิดไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> คนดูแล้วมึงจะมาเล่นทำไม <laughs> ดูดิ ดูดิ อุ้ยทีเจ็ดเข้าหัวโอ้โห โดนทีเจ็ดลั่นหัว แต่ถ้าให้ดีผมมองว่า ถ้าอยากให้ปืนนิ่งจริงๆก็ ควบคุมแรงถีบน่าจะโอเค จริงนะ โหเจ็บแล้วอ่ะ จริง ผู้ภูมิแรงถีบน่าจะโอเค เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้เล่นเลย โอ้โห ตายแล้ว สวยครับเพื่อน สุดยอด ได้ยิงตัวเดียวเอง สวย โอ้เรียบร้อยกระสุนหมดก่อน แล้วเข้าหัวผมเลยฮะอือยังคม โอ้โห ยังคม <laughs> อืม จ้าเอ <laughs> ขอโทษนะครับ เอ่อมีอีกไหมครับ สวย แต่ว่าตอนเข้าตอนไม่เข้าสโคปเนี่ยมัน อย่างว่ามันสายเมื่อกี้ มันสายอยู่นะอ้าว มีพีชีพเหรอเฮ้ย ไปดูละ
Triple kill. Chain killer.
เออได้เล่นบ้างดิ เออ ให้ได้เฉิดบ้างดิ <laughs> ให้ได้เฉิดบ้างดิไม่ได้เฉิดเลยปืนใหม่เนี่ย อืม
Headshot.
ดูดิ ดีป่ะ ใครว่าไม่ดีแต่ผมมองว่าดี แต่ผมยังเล่นมันไม่เก่งไงคนดูเก็ตป่ะ ผมยังเล่นมันไม่เก่งไงอืม
Protection.
เฮ้ยเดี๋ยว
Double kill.
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอาคืนดิจะเอาคืนมาหมอเดี๋ยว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  โอ้ตอนแรกนึกว่าง้าธนูแต่แบบเอ๊ะมันสีน้ำตาลน้ำตาล ธนู มันแบบใด <laughs> เกือบเกือบโดนเอาคืนแล้วทำไมเราถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาคืนนะผมน่าจะล่วงอยู่แล้วนะครับเหตุการณ์เมื่อกี้นะ เออเออดีดีดีอ่ะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าปืนตัวนี้นะครับ ก็ ในความคิดของผมนะ ถ้าใจดีกว่านี้เนี่ยหาฉายาในการเล่นหน่อย ถ้าเป็นผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นเป็นฉายาควบคุมแรงถีบแล้วกันผมกลับไปนึกถึงเจ้าปืน เอ พี ซี ไนน์ เฉยเลยพอเล่นมานะคิดไปคิดมาเฮ้ยไปนึกถึงปืน เอ พี ซี ไนน์ เลยเฮ้ยปืน เอ พี ซี ไนน์ เนี่ยใส่ฉายาควบคุมแรงถีบเนี่ย และและเล่นดูอ่ะเฮ้ยผมว่ามัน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 โอเคเลยอ่ะเออผมมองว่ามันน่าจะโอเคเลยถ้าเทียบกับ เอ พี ซี ไนน์ เอ พี ซี ไนน์ เนี่ย damage อยู่ที่ยี่สิบสามแต่เจ้าตัวเนี้ยมันอยู่ที่ สามสิบสอง ผมมองว่า ผมว่ามองว่าปืนตัวตัวเนี้ยต้องใส่ฉายาควบคุมแรงถีบเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองฉายาควบคุมแรงถีบดูนะ จะใส่ฉายาควบคุมแรงถีบช่องสุดท้ายหรือสุดท้ายเลยดี อ่ะลองฉายาควบคุมแรงถีบช่องสุดท้ายแล้วก็ฉายามีดละกันเพราะว่าผมก็ไม่เก่งปืนกลนะครับเนี่ยครับมอดลงพื้นที่มาเลย <laughs> มอดมอดมา <laughs> มอดมาครับมอดมา โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันต่อนะครับอันนี้ผมใส่ฉายาควบคุมแรงถีบแล้วนะ อือหือ อันนี้ฉายาควบคุมแรงถีบ อ่าลองช่องสุดท้ายคลิกย้ำๆนะครับ คลิกย้ำๆอันนี้ไม่มีกดเมาส์ลงนะครับไม่มีกดเมาส์ลง ผมชอบนะเอาจริงๆผมชอบเลยแต่ว่าคนเล่นยังเล่นไม่เก่งจริงๆครับ นั่นแน่ จะวิ่งมาเหล่าเราคืนแต่เราก็หนีมาพอดีเลย เมื่อกี้โดนยิงหัวแตกตรงนี้ นั่นไง
Double kill.
ไม่ตกใจเพื่อนนึกว่าโดนยิงซะแล้ว คนนี้น่าจะไปบ้านเราแล้วล่ะ นี่ครับด้วยความที่มันเป็นปืนกลเบาเนาะ โอ้ประตูแดงประตูแดง ด้วยความที่มันเป็นปืนกลเบาเนาะดูดิ โอ้เพื่อนไม่นะ เออต่อกันเลยด้วยความที่มันเป็นปืนกลเบาครับ จริงด้วยความที่มันเป็นปืนกลเบา มันมันเดินแบบไม่ต้องถือมีดเลยอ่ะ ไหน ไม่มีนะ อ้าวตัวฟรีก่อนเลยเด้ โอ้โหทีม ทีมทีมทีมครับทีม อ่าเรียบร้อย โอ้ไม่ได้เฉดห้องนี้ทำผมไม่ได้เฉดบอกเลยว่าห้องนี้ผมเล่นทีมไม่ได้เฉด เอาเดี๋ยว หยุดนี่เจ้าทีมตำรวจ เร็วฝั่งเราล้อมไปหมดแล้วนะครับ
Blue team win.
พวกพี่เล่นกันอย่างนี้ก็ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยไม่ได้โชว์ให้คนดูดูเลยนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองเดนแมทสั้นๆให้คนดูดูแล้วกันนะครับ มันต้องลองเดนแมทแหละจริง มาเปลี่ยนฉายาแบบนี้ ก็ตอนไม่เข้าสโคปเนี่ยคือมันในนี่จริงรู้สึกว่าสาย ไม่สายมากแต่ก็ นิดนึงอืม นี่ โอ้โหแต่ตอนเข้าสโคปนี่บอกเลยว่าอย่างกับสวรรค์ ดูดิ ดีปะล่ะ ดูดิ เพื่อน เอ เอฟ เค เพื่อน เอ เอฟ เค เราก็ถอยก่อนนะครับ ขอหน่อยนี่เนี่ย ถ้าไกลๆไปเนี่ยโหต้องคลิกย้ำๆละ ต้องคลิกทีละนัดเลยยิงเคาะเลย จริง ถ้าไกลไปเนี่ยต้องยิงเคาะละ อืม โอ้ยแตก โอ้ พอมาเล่นพอมาเล่นเดนแมทปุ๊บง่ายขึ้นเยอะ ฮะ อืมนึกว่าล่วงแล้ว
Kill.
นี่ ผมว่าเล่นปืนเนี้ยเอานิ่งนี่หว่า จริงๆ ผมเล่นผมว่าปืนเนี้ยเล่นอะเอานิ่งนี่หว่า เนี่ยแหละมันช่วยคนดูได้ดีแน่นอนปืนเนี้ย
Chain killer.
ชอบเลยคือ ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบคือชอบเลยตอนแรกอะยังก้ำกึ่งอยู่จะใส่ฉายาควบคุมปุ๊บชอบเลย นี่ไงชอบเลยเข้าหัวเลย เอาตัวฟรีก่อนเฮ้ยสวนหมด
Double kill. Triple kill. Chain killer. Chain
ลอยแล้วเหรอนี่เลยเอานี่ไป ลอยแล้วเหรอ
Headshot.
ขออีกทีได้ไหม เอ้าเรียบร้อย เล่นปืนนี้ผมนึกถึงปืนเอ่อซิก ผสม เอ พี ซี ไนน์ หรือเปล่าหรือยังไง ซิกอยู่ไหนวะไม่รู้ว่าในตัวผมมีมั้ยนะซิกเอ้ยมันเขียนว่าซิก เออ S อันนี้นี่นี่นี่ ซิกตัวนี้กับ เอ พี ซี ไนน์ เนี่ยผมนึกถึงสองตัวนี้เฉยเลย <laughs> เออพอใส่ฉายาควบคุมแรงถีบปุ๊บนึกถึงสองตัวนี้ขึ้นมาทันทีเลย คนดูมีความเห็นอย่างไรก็ลองคิดลองคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมนึกถึงสองตัวนี้เฉยเลย แต่ที่แน่ๆคือเอาเรื่องครับ จริงแต่ที่แน่ๆคือเอาเรื่องครับ ชอบชอบเอาจริงผมชอบ
Triple kill. Chain killer.
คือทำเป็นเล่นไปนะระยะ ระยะที่ผมยิงเมื่อกี้
Chain killer.
มัน มันเอาเรื่องมากเลยนะ เบานิ่ง หมายถึงน้ำหนักอะเบา แล้วก็นิ่งเข้าสโคปยิงระยะ ระยะกลางๆแล้วกันนะถ้าไกลๆเนี่ยมันผมว่ามันไม่ไหวกับพวก ไอ้นี่อยู่แล้วล่ะพวก เอส เอส สาม มันไม่ไหวอยู่แล้วล่ะ แต่ระยะกลางๆนี่ คือเกมเป็นปืนกลเบาไง เออ ตึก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 เศษเรียบร้อย <laughs> เก็ตป่ะ เออยิงลูดแบบตึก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 เรียบร้อย
Headshot.
ดูดิ ชอบชอบ ใครไม่ชอบแต่ผมชอบไปแล้ว ว้าย เรียบร้อยครับผมอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้ดูแล้วจะสนุกสนานนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็อยากให้ปืนตัวนี้เนี่ยมันออกมาแบบเฮ้ยปืนใหม่อยากให้มันออกมาดีคนที่แบบว่า อยากกลับมาเล่นหรือยังไงก็ตามเนาะมาเห็นว่าโอ้โหปืนนี่มันเจ๋งว่าต้องมาเล่นแล้วต้องจัดแล้วนะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm